วันนี้เป็นวันรวมญาติกันครับ ประเพณีโดนตาของภาคอีสานนะครับ ของเขมร วันนี้เป็นวันโดนตานะครับ อ่านี่ก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ประเพณีบ้านไหนทำอย่างนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ มาแซนโดนตานะครับ
นั่งกันอยู่นี่เจ้าให้อาวุโส
ทางบุรีรัมย์บ้านผมก็ทำอย่างนี้กันทุกปีนะครับ
อ่าอ่อนกว่ากันนั่งไล่ไปทั้งคุณผู้อาวุโสกันนั่งมาไฟนี่ อ่าเปิดเราเปิดเบี้ยไว้บาทเนี่ย
ทำตามประเพณีครับประเพณีโดนตา
เอาไปเป็ดอันนั้นก่อนหน่อยเอ้ย น้อย ไปตีน้ำจิ้มก่อนเบิ้ง ใส่เบิดเลย อ่าปูญาตายาย อ่าเป็ดอันนั้นก่อน อ้าวตั้งแต่ที่ปุญญาญาเรื่องครบแล้วเป็นครับเป็นดีแน่ไงเพิ่นกินในมวน เออ ไปไปตามศาสนาอาวุโส ว่าจังก้อยลูกแห่ล้านไม่ออกก็ไปทางพุ่น พ่อแม่ของเจ้าของปูญาสังกถาเจ้าของก็ลูกหลานไทยคนนั้นก็เอิญเอาเองเด้อ ทั้งปูแน่ทั้งยาแน่ก็ว่าไปกระดู เออนั่นละเออเอาไอ้ผู้ เป็นปูทั้งเพศก็เอิญไปผู้เป็น ปูทวดญาทวดนั่นแหละโมหู น้องเฮาทั้งไหนเฮาก็เอิญเอาพ่อแม่เฮา เออมาอยู่มากินเด้อสาใจที่หนึ่งนี่ถือขันหนึ่ง ไปครบขวดขวดเบี้ยขวดเราขวดหยัง
ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็
อย่าเอาแต่ผู้ไปแย่ใส่
เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ปากขวดเด้อ